เปลี่ยน IP เครื่องนะครับ กดเมนู แล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงครับ จนเจอคำว่า Host Interface กดโอเคครับ แล้วเลื่อนไปหาคำว่า Network Setting นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็เลื่อนไปเจอ ไอ พี วี สี่ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ เป็น IP address แล้วกดโอเคครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวล่างตัวท้ายขวาสุดนะครับ แล้วก็กดโอเค โอเคไปนะครับ จนเจอตัวนี้เราก็มาแก้ตัวเลขนะครับ ให้เปลี่ยนตัวเลขใหม่นะครับ เพราะบางทีตัวเลขเก่ามันอาจจะไปซ้ำกับเครื่องคอมเครื่องอื่นครับ หลังจากนั้นก็ไปเซตที่ไดรเวอร์นะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำดูให้ดูนะครับ ถ้าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น สี่ห้า ก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สี่ห้า แล้วก็โอเคนะครับ งั้นตัวผมจะคืนไปเหมือนเดิมนะก็คือกดย้อนกลับนะครับ ผมจะใช้ IP ตัวเดิม ของลูกค้าก็แก้ไขนะครับ ให้เป็น IP ตัวอื่น มาเปลี่ยนที่คอมนะครับผมที่ไดรเวอร์ครับ เข้าไปที่ Printer and Scanner นะครับ พอเข้าไปเราจะเจอเครื่องเรานะครับว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็มาแก้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น สองสี่ศูนย์ นะครับ ก็มาตรงลูกศรด้านขวานี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตรง Printer Property นะครับ แล้วก็มาตรงหัวข้อ Port นะครับ ตรงหัวข้อ Port นี้แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Add Port เราก็คลิกตรง Standard นะครับ ไม่ใช่นะครับ กดคลิกตรง Standard ครับ แล้วก็กด New Port นะครับ อันนี้เราก็กด Next ครับ เพื่อที่จะใส่ IP นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ไปที่เครื่อง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ห้า เครื่องก็จะสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเจอตัวนี้นะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ แล้วก็ close นะครับ แล้วก็ apply ไปเลยครับ แล้วก็โอเคนะครับ เป็นการเปลี่ยน IP ของ driver ให้มันตรงกับ IP ของเครื่องปรินเตอร์นะครับ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ